อ้าวไงพวกนาย ก็มาเจอกันอีกแล้วนะเนี่ย อ่าทำไมบ้านเศรษฐีมันเก่าได้ขนาดนี้ฟะเนี่ย วู้ กระเป๋าตังค์ไง อ่าฉันฉันฉันจะไม่ได้มาขโมยของเขานะคือเอ่อ ฉันเห็นประตูบ้านมันเปิดไว้อะก็เลยเข้ามานิดหน่อยอะนะ จริงๆนะ แค่ว่าบ้านนี้ไม่ค่อยจะมีรสนิยมในการสร้างศิลปะเท่าไหร่ คนบ้านไหนว่ามันเอามาวันนี้ลองแตะแล้ว เอาเอาเอาสวยแล้วไงเอาสวยแล้วไงเฮ้ยลองศิลปะเขาอีกเอาเอาเอาสวยแล้วไงเออแล้วมันทำอะไรได้วะ อืม ฮะ เอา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  เดี๋ยว เจ้าบ้านนี้แรงโน้มถ่วงไม่ค่อยจะถูกตามหลักสักเท่าไหร่วะเนี่ย ฉันคิดว่าแรงโน้มถ่วงมันไม่ค่อยถูกตามหลักความเป็นจริงเท่าไหร่นะบ้านนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่แก้วไว้ด้วยว่ะ เฮ้ยกิจโอ้โหวางขยะไว้โอ้นี่ตอบฉันทีว่าที่บ้านเศรษฐีจริง นี่ไง โอ้ลูกตาเต็มเลย เขาคงจะไม่ค่อยชอบมั้งฉันงั้นฉันก็ทำความสะอาดให้เขาไปแล้วกัน เมื่อกี้เหมือนฉันเห็นตกผมใครนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนี่เจ้าของบ้านนะ เฮ้ย โคตรใจเงี้ยจะสามารถดูดูวิ่งอะไรวะ อืมอืมอะไรวะ อืมเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย นี่ก็ผีกระสือบ้านฉันนี่หว่า แล้วที่มันเรียกว่าการก๊อปนะเว้ย เฮ้ยมากก๊อปกันซึ่งๆหน้าแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ยพวกเนี้ย รู้จักคำว่าลิขสิทธิ์ปะ อีพวกนี้ เป็นไปไม่ได้แล้วเธอจริงๆเหรอ มันเป็นไปแล้วเพื่อน แถมมันก๊อปผีกระสือบ้านเราด้วย นี่มันก๊อปผีกระสืออะไรวะประเทศฉันเนี่ยประเทศไทยอ่ะ ชัดๆเลยนี่บ้านนี่บ้านเศรษฐีของกัมพูชา โหชัดเจนเลย แบบที่มันก็นับเป็นการเอ่อขโมยไม่ใช่อ่ะมันมันลอกลิขสิทธิ์มานี่หว่า เฮ้ยมันไม่รู้จักกฎหมายด้านลิขสิทธิ์หรือไงวะอะไร เฮ้ย นี่ยังใช้ทีวีขาวดำอยู่ อืม โอเคฉันไม่รู้มันคือชั้นไหน โอเคมันจะมีห้องครัวใช่ไหม ยังไม่สามารถเราที่นี่ได้แต่ก่อนวิ่ง ถ้าไม่วิ่งอาจจะเกิดอะไรขึ้นวะ โอเค นั่นคือเจ้าของบ้าน ไม่เป็นไร ครั้งนี้ฉันเรียนรู้มาละ ก็คืออย่าให้เจ้าของบ้านจับเราได้ใช่ไหม ว่าแต่ถ้าจับเราได้แล้วทำไมไม่ส่งเราเข้าตำรวจ เอ้ยไม่ดีกว่า ฉันไม่ได้มาขโมยของ ฉันก็แค่มาพักอาศัยอยู่เฉยๆ เออ โอเค สรุปก็คือเจ้าของบ้านเป็นผีสินะ ซึ่งทำไมต้องเป็นผีกระสือด้วยวะ ไร้รสนิยมชิ้นดีเลย สิ้นดีไม่ใช่ชิ้นดี เออพอฉันนึกดีว่าแต่ทำไมฉันต้องมาขโมยของในบ้านร้างแบบนี้ด้วยวะ บ้านเศรษฐีจริงเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยตังตังตังฉันเห็นกระเป๋าตังเมื่อกี้ เห็นแบบเห็นชัดเลยอะ แต่ดูดีห้องครัวมันก็ค่อนข้างที่จะรกแถมใครมาสอนวางมีดไว้แบบนี้วะ มีดตกขึ้นมาแล้วแทงมือตัวนี้ไม่รู้เรื่องอะเนี่ย เอ้พวกเนี่ย บ้านเศรษฐีจริงเปล่าวะ บ้านเศรษฐีเก๊ชัวร์เลย เนี่ยพวกเนี้ยวิ่งไม่วิ่งอ่ะ ไม่อยากวิ่งอ่ะ อ่ะลองสองแล้วกัน โอเคเหมือนจะขึ้นไปชั้นบนสีนะเจ้าของบ้าน เออว่าแต่ทำไมฉันไม่ขอตังค์เจ้าของบ้านดีๆวะ ขอดีๆฉันควรจะเรียกว่านางหรือเธอหรือนายวะ เอาเป็นว่าเธอแล้วกันละนะเธอก็น่าจะให้อยู่นะเธอก็ดูเป็นผู้หญิงที่ใจดีนะ ดูใจดีนะไม่ใช่ว่าใจดี โอเคยังอยู่ชั้นบนเหมือนเดิมงั้นก็ไปขโมยของเอ้ยไม่ใช่ ไปเอ่อ รับสินทรัพย์แทนเขาเหมือนเดิมดีกว่า โอ้โหมันจะมีอะไรเยอะแยะจังวะเฮ้ย แล้วห้องใต้ดินบ้านไหนมันเป็นแบบนี้วะ เอ่อ โอ้นี่ไง อีกเท่าไหร่วะ สิบเอ็ดอันใช่ป่าวะ สองไหนดิ อยู่ชั้นล่างสินะไม่ใช่กลัว เว้ยคงเข้าไม่ได้ต้องการกุญแจ เชือกเหรอ วิ่งไม่วิ่งอะ มันมันจะวาร์ปมาได้อะ มันก็วาร์ปมาไม่ได้เลยซ้ำนี่วะ โอเคมันมาตรงนี้ละ มันมาตรงนี้แล้วโอเคครับถึงเวลาละที่ฉันจะไม่พูดมากถึงจะจะพูดมากมันก็ตามเถอะ โอเค มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะยากมากในการจะมาเอ่อรับสินทรัพย์ของเขา สรุปก็คือเราสามารถดูมุมมองของเขาได้งั้นก็ต้องจำไว้นะ โอเคยังอยู่ชั้นล่างไปไปก่อน ฉันจะรีบเก็บแล้วก็รีบออกนะเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรหรอกบ้านนี้มันค่อนข้างจะเป็นบ้านร้างแล้วฉันไม่รู้เลยซ้ำว่าฉันมาที่นี่ทำไม เอ้ยไม่เดี๋ยวฉันแค่มาเอ่อ หาของเฉยๆเจ้าตัวเลขมันมีไว้ทำไมวะหนึ่งหนึ่งอะ ทำไมต้องเป็นหนึ่งหนึ่งด้วยวะ อ๋อคือให้ฉันไปหนึ่งหนึ่งกับเจ้าของบ้านใช่ปะ เออแนวคิดดีว่ะ โอเคกำลังจะขึ้นมาแล้ว ถ้ากำลังจะขึ้นมาก็มาตรงนี้ไปก่อนแอบตรงนี้ก่อน โอเคสองก็ โอเคเจ้าของบ้านกำลังอยู่ตรงนี้สินะ งั้นแปลว่าเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ต่อไป ฉันได้ยินเสียงความกลัวในจิตใจของตัวละครฉันแต่ฉันไม่มีความกลัวไม่แต่นิดเดียว แล้วปุ่มบอกนี่คืออะไรโอ้ไม่เป็นไร ต้องดูโฆษณาเพิ่ม ต่อไปก็ขึ้นโอเคต่อไปเราจะขึ้นไปชั้นบนกัน อ๋อสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า เป็นผีไม่มีมือดิ ความจริงก็อยากใส่เดียวนะถ้าไม่ติดว่าฉันโดนมัน one shot เฮ้ยโคตรเสียดายเลยโดนผี one shot เนี่ย มันออกไปยังวะ น่าจะออกไปแล้วมั้ง โอเคออกไปละ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่อยู่ โอเคกลับไปชั้นล่างแล้วสินะ ต้องส่องดูเรื่อยๆเฮ้ยฉันขี้เกียจฉันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เลยนะ โอเครีบๆหาแล้วก็รีบๆกลับ ยังอยู่ชั้นล่างอยู่ไหมโอเคกำลังอยู่ชั้นล่างแล้วก็กำลังจะขึ้นมาชั้นบนซึ่งเราก็จะไปชั้นบนกันก่อนเลย นี่มันบ้าแล้ววะเนี่ย โอเคขึ้นมาแล้วกลับมาตรงนี้ละ แอบอยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อความมั่นใจว่า เราจะคือเราต้องชื่อฉันต้อง อีกข้อความหนึ่งคำสาปหรือ แล้วนี่มันบ้าเลยนะยาพิษยาเบื่อหนู ใครสอนวางยาเบื่อหนูไว้ในนี้วะ พวกนี้มีรสนิยมแปลกๆว่ะ โอเคอยู่ชั้นบนสินะงั้นก็ต้องรอต่อไป เอ่อถ้าไม่มีอะไรทำงั้นฉันลองมาอ่านทางนี้หน่อยแล้วกัน จะเริ่มรู้สึกเหมือนหนูอยู่ในเขาวงกตเอ้า อะไรของมันวะ โอเคสินะ สรุปก็คือเหมือนเราจะฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิมมันแหละ จะบอกไหม ตุ้งแช่ เอาตุ้งแช่เอา ตุ้งแช่เอา เฮ้ย นี่ดูจะเป็นโซนที่สะอาดที่สุดที่ฉันเห็นมาแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่จริง โถส้วมสะอาด เอ้า อะไรวะ ตู้เสื้อผ้า อืมลูกครอบครัวเขาสินะ ไม่ไปยุ่งแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อู้อู้สิบสามแล้วสิบสามแล้ว อุ้ยอุ้ย เลื่อยเลื่อยมีไว้ทำไมวะ ตุ้งแช่เอาตุ้งแช่เอา ฉันต้องการลูกกระตาตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอยู่ที่ไหน ลูกกระตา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  อืม มันคือลางบอกเหตุสินะ ตุ้งแช่เอา เฮ้ยโอเคไปละ หลบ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  มามาโอเค ไม่มีลูกกระตาดิ คือถ้าเป็นปกติฉันก็จะวิ่งใส่มันเลยนะแต่เนื่องจากคือฉันไม่รู้ว่าวันนี้ฉันเป็นอะไร รู้สึกว่าอยากเล่นเกมแบบให้มันผ่านไปไวๆสักหน่อยนะ อืมมีอะไรอะ วิ่งไม่ได้คำสาปมันติดตามตัวฉันการวิ่งการวิ่งหนีไม่ช่วยอะไรคำสาปมันยังจะติดตัวฉันไปฉันจำจับแต่มันยังไง ใช่ว่าตัวละครฉันหลอนเนี่ยแต่มันก็วิ่งวิ่งไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ แล้วมันไหนตัวละครฉันวะ ฉันจำทางลงข้างล่างไม่ได้อะดิแล้วก็ชั้นล่างก็ยังไม่ได้ลงไปด้วยซ้ำ เจ้าของบ้านอะไรจะไปละ ตรงไหนมันทางลงวะ อ๋อนี่ไง เอ้ยยังไม่ได้เปิดตรงนี้เลยวะ ก็ดูจะเป็นรูปครอบครัวที่สวย ปกติดีนะ เออเอออีกสองอัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าจะจะเสร็จมันแล้วได้สุดก็จะได้ออกมาสักที ฮะ ฮะ อะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะ เอา เอา เอาพาลงมาอย่างนี้เลยเหรอ เอาแล้วสรุปไอ้เมื่อกี้มันคืออะไรวะ ตุ้งแช่เอา ฉันต้องการอีกสองอัน อืม จะหายังไงดีวะสองอัน เดี๋ยวฉันมาตรงนี้ได้ไงวะ ฉันเชื่อมั่นว่าเจ้าของบ้านน่าจะอยู่ใกล้ๆงั้นมาอ่านโน้ตกันดีกว่า กระดาษหลายใบนี้กระดาษบันทึกเต็มไปหมดดูแล้วน่ากลัวมากเหมือนกับที่เคยมีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งฉันก็ค่อนข้างที่จะเชื่อว่ามันมีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้นแน่ ถ้าว่าบ้านนี้ไม่ปกติว่ะ โดยเฉพาะแรงโน้มถ่วงนี่โคตรที่จะไม่ปกติเลย แถมเวลาก็ไม่เดินด้วย ตุ้งแช่ เจ้าพูดว่าตุ้งแช่ ตุ้งแช่เอา ฉันยังไม่ได้ลงไปชั้นล่างเลยซ้ำนะต้องลงไปชั้นล่างนั่นละ ตุ้งแช่ ฉันไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงนะเพราะว่ามันมีอยู่สองเหลืออยู่สองอันละ และฉันไม่อยากจะเสี่ยงมันสุดๆเลยไม่ใช่ขี้เกียจไปหาใหม่เฉยๆ ฉันไม่มั่นใจอะดีว่าตอนนี้เจ้าของบ้านอยู่ที่ไหน งั้นคงต้องใช้สิ่งนั้นแล้วแหละ โฆษณา มา ยังอยู่ชั้นล่างสินะ ไม่อยากเสี่ยงเลยอะดิเพราะว่า ไม่ค่อยอยากเสี่ยงอะเพราะว่าฉันขี้เกียจ ที่ต้องไปหามาไหม งั้นรอก่อนเอ้ยไม่ดีกว่าเราต้องไปเดินเล่นกัน เดี๋ยวมือเสียงเนี้ย ยังไม่ออกจะไม่ขึ้นมาสินะโอเค ผมรู้ผลทุกคนโอเค มาถึงจะไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่แต่ก็ต้องไปโอเคสวัสดีครับ แวบ ท่านจะไม่เสี่ยง ไม่ล้อเล่นโอเคขึ้นไปชั้นบนแล้วสินะไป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  วิ่งไปเลย โอเคโอเคโอเค ขาดแค่สองอันแค่นี้ก็เราจะออกไม่ได้แล้ว เออ อันหนึ่ง เง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อยู่ไหนวะ อีกอันหนึ่ง โอ้ยตัวก็เดินช้ายังวะอ้วนยังไงวะ นักกระเป๋าตังค์ได้ยังไง เปิดได้ไหมไม่ได้ไม่ต้องฉันต้องการกุญแจสินะ วิ่งไปเลยอ่ะเจอแล้ว yes อ่ะเอาใหม่กันนะ โอเคยังอยู่ชั้นบน ไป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  หาทางขึ้น จำทางขึ้นไม่ได้ดิ เสียอย่างเดียวคือจะจำทางขึ้นไม่ได้ดิ แล้วฉันก็ไม่อยากจะตายด้วยเพราะว่าขี้เกียจมาเก็บไหม มันทางไหนวะ ดันจำทางขึ้นไม่ได้อีก สมองฉันยิ่งจำอะไรไม่ค่อยจะได้อยู่เลยดิ โอเคทางนี้ฉันจำได้เราเดินน่าจะขวา น่าจะนะเพราะก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไปหนึ่งไปหนึ่ง โอเคลงมาชนะละแอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อน ทางไหนทางขึ้นมา อันนี้ตัวฉันใช่ไหม โอเค เติมมาขวาแล้วก็ไปตรงไปเลย วิ่งวิ่งจริงละ ถูกทางบอกว่า ผิดทางเหรอ ไม่ผิดทางเหรอ สวยแล้วไง วิ่ง ทางไหน เฮ้ยจะไม่อยากเก็บไม้ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้กลัวผีอ๋อนี่ไงเนี่ยไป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  ออกออกออกนะฮ่าฮ่า ไม่นะไม่นะนั่นเธอจริงๆด้วยผมไม่แน่ใจสถานีคงควรทิ้งร้างแต่ทำไม ผมถึงเห็นเธอได้ทำไมถึงถึงรู้สึกเสียงเธอได้ไม่ได้นะครับเพื่อนผมควรทำไมต่อดี นี่ดิเพื่อนถามอะไรแปลกๆ เฮ้ย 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 โอเค เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากเลย มันทำให้ฉันหลอนได้เออก็จะจำก็จะจำว่าได้มันเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนะฉันขโมยมาได้ยี่สิบอันงั้นก็แปลว่า
End up fanny.